นี่คือ เรื่องของ ระบอบปกครองใหม่ เรียกว่าธรรมาธิปไตย ที่พระพุทธเจ้าให้การปกครองไว้สามแนวทางนะครับ แนวทางที่หนึ่งคืออัตตาธิปไตย แนวทางที่สองคือโลกาธิปไตย ส่วนแนวทางที่สามคือธรรมาธิปไตย สามแนวทางนี้ แตกต่างกัน อัตตาธิปไตยก็คือ เทียบกับปัจจุบันก็คือเผด็จการนั่นเอง ซึ่งเผด็จการก็จะคุมรัฐ อย่างเช่นประเทศไทยเนี่ย เราใช้อัตตาธิปไตย เผด็จการก็จะคุมรัฐ ประเทศไทยใช้ทั้งสองอัน ใช้ทั้งโลกาธิปไตย นายทุนคุมรัฐ เราเป็นอยู่แบบนี้นะฮะ เราเป็นทั้งสองอันนี้ผสมกันอยู่ แล้วโลกทั้งใบก็เป็นแบบนี้ โลกทั้งใบยังปกครองอยู่ในระดับชั้นนี้ซึ่งเรียกว่าชั้น เดรัจฉานธิปไตยนั่นเอง เดรัจฉานธิปไตย ทางซ้ายก็เป็น dictator เผด็จการทางขวาก็เป็น capitalism เป็นนายทุน ซึ่ง เทียบได้ เผด็จการก็เหมือนเสือ นะ ส่วนนายทุนก็เหมือน จระเข้นั่นเอง คอยงาบทีเดียวหมดเลยนะนายทุนนิ่งๆงาบ ไปเรื่อยๆ นะ โลกทั้งใบจึงทำไมจึงยังมีสงครามความจนและความเหลื่อมล้ำ นี่โลกทั้งใบอยู่ในกรอบนี้ฮะ โลกทั้งใบอยู่ถูกปกครองอยู่ในระดับชั้นเดรัจฉานวิชา เดรัจฉานธิปไตย จึงยังมีสงครามมีความจนและมีความเหลื่อมล้ำ คนไทยก็เป็นอย่างนี้อยู่ทั่วโลกก็เป็นอย่างนี้อยู่นะ ชั้นเนี่ยชั้นสีดำเนี่ย นะชั้นสีดำเนี่ยเป็นชั้น เดรัจฉานธิปไตยนั่นเองนะ ซึ่งจะมีสองข้าง ข้างซ้ายก็เป็นอัตตาธิปไตยก็ได้แก่เผด็จการ นะ เผด็จการคุมรัฐ นะ เผด็จการก็คือตัวกูของกูไงอัตตานี่คือตัวกูของกู ก็คือพรรคใดพรรคหนึ่ง ตัวกูของกูใช้เงินกู เงินกูปกครองประเทศนะซื้อเสียงปกครองประเทศประเทศเป็นของกูเนี่ย เป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มาโลกาธิปไตย ก็เป็นนายทุน นายทุนก็ช่วยทุกรัฐทุกพรรค นะรัฐบาลก็เป็น ผู้ง่ายนายทุนให้ลูกน้องไปตั้งพรรค เมื่อลูกน้องเป็นรัฐบาลเป็นไงนายทุนก็คุมรัฐคุม นายทุนก็คุมรัฐไทยนั่นเอง สภาพนี้คนไทยรู้คนไทยเข้าใจ ที่นี่เรียกว่า เดรัจฉานธิปไตยนั่นเอง นะเราจะหนีเสือหนีเผด็จการก็มาเจอนายทุน หนีนายทุนก็เจอเผด็จการจะวิ่งอยู่แค่นี้ แต่คราวนี้เราจะอยู่ตรงกลาง มองขึ้นไปข้างบน เราจะเห็นธรรมาธิปไตยอยู่ ตรงนี้แหละครับ การจะได้ธรรมาธิปไตยก็จะต้องทำไม สี่สิบล้านเสียง สี่สิบล้านเสียงโหวตนะครับประชาชนต้องส่ง เพื่อไปสถาปนาเป็นอะไรสถาปนาตัวท่านนั่นแหละ เป็นประมุขฝ่ายปกครอง ดังนั้นทุกคนที่ส่งใบแสดงเจตจำนงนะครับ เพื่อจะเจตจำนงนั้นเพื่อจะมาใช้ธรรมาธิปไตยนะใบแสดงเจตจำนง ก็คือไม่ใช้แล้วอัตตาธิปไตย ไม่ใช้โลกาธิปไตย นะ จะมาใช้ ธรรมาธิปไตย นะ อันนี้การปกครองแบบเผด็จการอันนี้ปกครองแบบนายทุน แต่อันนี้ปกครองโดยประชาชนปกครองตนเอง อันนี้ประชาชนจะปกครองตนเองได้ก็ต้องส่ง แสดงจุดยืนมาสาม แสดงจุดยืนมาสามจุดยืน ที่เป็นใบ แสดงเจตจำนงส่งมาสี่สิบล้านใบก็ก็เท่ากับสี่สิบล้านโหวต ก็นำสี่สิบล้านโหวตไปสถาปนาประชาชนเป็นประมุข ฝ่ายปกครอง นะ ใช้ระบอบธรรมาธิปไตย ที่ประชาชนนั้นคุมชาติเอง และเป็นตัวรัฐเอง ประชาชนเป็นตัวรัฐเองเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า ตอนนี้เราอยู่ชั้นนี้ เรายังมีสงครามยังมีความจนเหลื่อมล้ำอยู่เราอยู่ตรงนี้ล่างสุดเลยเนี่ย คนไทยทั้งประเทศอยู่ตรงนี้ฮะล่างสุดนี่ครับ ทำอย่างไรขึ้นไปถึงสูงสุด วันนี้ลำดับชั้นลำดับชั้นที่ต้องไป การจะออกจากตรงเนี้ย เราจะต้อง อัปเดตประชาชนก่อนเพราะว่าจำนวนประชากรเนี่ย ประเทศไทยเจ็ดสิบล้านคนตอนนี้ถดถอยไปเรื่อย ได้เหลือหกสิบกว่าแล้วต่อไปก็คงห้าสิบ นะ อนุตรงนี้เขาเรียกชั้นอนุบาลธิปไตย คือมีอำนาจธิปไตยแต่สั่งการไม่เป็นเหมือนเด็กอนุบาล สั่งอะไรไม่ได้ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเด็กอนุบาล จนกว่าจะเป็นเด็กมัธยม ก่อนจะเป็นมัธยมก็ต้องอัปเดตตัวเองใช่ไหมยกระดับใช้เรียนรู้ใช่ไหมเด็กอนุบาลก็ใช้เวลาเรียนรู้กัน หลายปีนะกว่าจะมาเป็นชั้นมัธยมถูกไหม อ่า เด็กอนุบาลที่เด็กประถมนี่ก็ยังอยู่ระดับชั้นนี้ ต้องมาเป็นมัธยมมันนั่นเนี่ย ดังนั้นที่นี่งานของผมเป็นงาน จะมาอัปเดตประชาชนเนี่ยจำนวนประชากร ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งห้าสิบสองล้านคนอายุสิบแปดปีขึ้นไปเนี่ย อัปเดตให้เป็น Sodabaan_Tippatai กัน Sodabaan_Tippatai คือผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ผู้ปกครองชาติเองอันนี้คือ Sodabaan_Tippatai นะ นะ ซึ่งจะเป็นคนไทยตัวจริง ตอนนี้เราเป็นคนไทยตัวปลอมอยู่ เราชั้นอนุบาลที่ไปเรายังไม่รู้เรื่องเลยเราเป็นคนไทยตัวปลอมเราก็ไม่รู้เรื่อง นะ เพราะฉะนั้นการจะเป็นคนไทยตัวจริงจะต้อง ยกระดับตัวเองเป็น Sodabaan_Tippatai ก่อน ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองชาติได้ได้ตัวท่านเอง ซึ่งมี ห้าสิบสอง ล้านคนที่ต้องดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ ดูแล้วท่านจะเกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai ก็จะกลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมปกครองประเทศเอง แล้วจึงจะเป็นคนไทยตัวจริง เมื่อเป็นคนไทยจริงก็จะกลายเป็นผู้ที่มีอิสระยอดเยี่ยมอิสระยิ่งใหญ่อิสระยิ่งยง อิสระทั้งสามนี้ใครปกครองท่านไม่ได้ท่านต้องปกครองตนเอง นั่นแหละครับคือ Sodabaan_Tippatai พื้นที่สีเหลืองนี่คือเรื่องเดียวกันนะครับ เป็น Sodabaan_Tippatai แล้วก็เป็นคนไทยตัวจริง เป็นผู้อิสระยอดเยี่ยมอิสระยิ่งใหญ่อิสระยิ่งยงก็คือ ไม่ต้องไปเลือกตัวแทนไม่ต้องมีพรรคการเมืองไม่ต้องมีรัฐบาลประชาชนปกครองตนเองเลยเพราะเป็นอิสระยอดเยี่ยมอิสระยิ่งใหญ่อิสระยิ่งยงใครปกครองไม่ได้รัฐบาลปกครองไม่ได้ประชาชนต้องปกครองตนเองเนี่ยแหละครับ ปกครองตนเองได้อย่างยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่และยิ่งยงนะ สูงจากนี้ขึ้นไปนะท่านก็เป็น สกิทาคามีธิปไตยหรือสกทาคามีธิปไตย อันนี้มีทุกตำบลฮะมีทุกตำบลนะ มีทุกตำบลและตรงนี้ก็จะ มีตำบลละสองร้อยสามสิบคน เทียบได้เป็นข้าราชการนะข้าราชการในระบอบนี้นะ ซึ่งอยู่ในลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจ ปัจจุบันนี้ข้าราชการของประเทศไทยนั้น เป็นข้าราชการที่อยู่ ในระบอบอันนี้ อัตตาธิปไตยกับระบอบนี้ ซึ่งเป็นชั้นเดรัจฉานธิปไตย อ่ะเพราะว่าในรัฐสภาเต็มไปด้วย งูเห่าเต็มไปด้วยลิงกินกล้วย และเต็มไปด้วยเสือสิงห์กระทิงแรด นะเต็มไปหมดเลยนั่นคือรัฐสภาประเทศไทย มันเป็นทั้งสองอันนี้ผสมกันอยู่เนี่ยเราอยู่เนี่ย นะ เราไม่ได้ใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเราใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญอยู่ นะเพราะฉะนั้นข้าราชการปัจจุบันนี้เป็นข้าราชการที่อยู่ภายใต้ลัทธิรัฐธรรมนูญ นะ โดยโดยอยู่ ภายใต้ไอ้ระบอบนี้สองอันนี้ ใช้รัฐธรรมนูญแต่อยู่ภายใต้สองระบอบนี้ แต่ครั้งนี้เราจะออก จากสองระบอบนี้มาเป็นนี้ ซึ่ง ระบอบธรรมาธิปไตยเป็นของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนี่เอง นะ พยายามแยกให้ถูกนะครับ ปัจจุบันเราใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญอยู่นะครับ แต่คราวนี้เราจะเลิกใช้ลัทธิธรรมนูญมาใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจก็จะทำให้ได้ใช้ธรรมาธิปไตยนั่นเอง เพราะที่นี่จะยกระดับประชาชนไงฮะ อาจจะยกระดับประชาชนเป็น Sodabaan_Tippatai เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมปกครองตนเอง นะและได้เป็นคนไทยจริงๆที่มีอิสระยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ และถ้าปรารถนาสูงกว่านั้นก็มาเป็นสกทาคามีธิปไตย ซึ่งจะมีทุกตำบลตำบลละสองร้อยสามสิบคน เทียบได้ก็เป็นข้าราชการของระบอบนี้ นะเข้านะพอเข้าใจนะ ส่วนสูงไปอีกเป็นอนาคามีธิปไตย อนาคามีธิปไตยมีสองร้อยสามสิบคน นะครับ สกทาคามีธิปไตยหรือสกิทาคามีธิปไตยหมายความว่า เป็นผู้ไม่กลับ ก็คือไม่กลับไปใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญนั่นเอง อ่าเป็นผู้ไม่กลับไปใช้ลัทธิธรรมนูญ แต่เป็นผู้ไปใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ จึงเรียกว่า สกิทาคามีธิปไตยเป็นผู้ไม่กลับไปใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญนะ ส่วนอนาคามีธิปไตยเป็นผู้ไม่กลับเหมือนกัน ไม่กลับไปใช้อำนาจสองดุล แต่กลับไปใช้อำนาจสามดุลเออไม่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 ใช่กลับแต่ไปใช้อำนาจสามดุล เป็นผู้ไม่กลับไปใช้อำนาจสองดุลอีกแล้วเพราะอำนาจสองดุลก็คือนี่ไงฮะ รัฐบาลเผด็จการ หรือรัฐบาล ที่ได้รับการสนับสนุนจาก โลกาธิปไตยนะก็เป็นนายทุนนั่นเอง รัฐบาลของประเทศไทยเป็นเป็นทั้งสองอันนี้ เนี่ยเป็นสองอันนี้อยู่นะ เราไม่กลับอนาคามีคือไม่กลับมาใช้พวกนี้ละ คือขึ้นมาละขึ้นมาหลายชั้นละ คือก่อนจะเป็นอนาคามีก็ต้อง เลิกเป็นอนุบาลธิปไตยมาเป็น Sodabaan_Tippatai แล้วก็ข้าม ข้ามสกทาคามิไตยมาเป็นอนาคามีธิปไตยเลย ซึ่งมีเพียงแค่สองร้อยสามสิบคนเท่านั้นนะ แบ่งเป็นสิบทีม แบ่งเป็นสิบทีมสิบทีมเนี่ย เรียกว่า มีมีฐานะเป็นคณะรัฐาธิปัตย์นั่นเอง ที่ใช้อำนาจสามดุล นะก็คือไม่กลับไปใช้สองดุลไงสองดุลมันคือพวกรัฐบาลเนี่ย รัฐบาลประเทศไทยเนี่ยใช้อำนาจสองดุล ก็คือรัฐบาลคือตัวรัฐบาลมีหนึ่งดุลกับรัฐสภาหนึ่งดุลก็เป็นสองดุลนั่นแหละจึงออกกฎหมายใช่ไหมออกกฎหมายออกโปรเจกต์ได้นะมีแค่สองดุล แต่อันเนี้ยอนาคามีก็มีสามดุลนะครับ อืม ก็มีสิบทีมมีอำนาจสามดุลเป็นอำนาจสูงสุดเลย เป็นอำนาจ supreme law เป็นอำนาจสูงสุดอำนาจสามดุลนะ มันต่างกันนะครับนี่แหละเขาเรียกอนาคามีแต่เป็นผู้ไม่กลับมาใช้สองดุล แต่มีอำนาจสามดุลเลย จึงสั่งรื้อล้างประเทศไทยได้และสร้างประเทศไทยใหม่ตรงนี้แหละคนที่จะรื้อล้างประเทศไทยปัจจุบันเนี่ย ทิ้งประเทศไทยปัจจุบันนี้คืออนาคามีธิปไตยครับซึ่งมีสองร้อยสามสิบคน แบ่งเป็นสิบทีมทีมละยี่สิบสามคน สิบทีมนี้เรียงร้อยกันจะเรียกว่าขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง ซึ่งขบวนกู้ชาติสองเนี่ยครับทำการกู้ชาติแล้วก็สร้าง ชาติใหม่เป็นราชธานีใหม่เป็นประชาติมหาอำนาจนั่นเอง แล้วก็ทำนุบำรุงพุทธศาสนา มีสามยุทธศาสตร์ของพระเจ้าตาก ส่วนอรหันธิปไตยมีหนึ่งคนเท่านั้นเอง อันนี้มีสองร้อยสามสิบคนอันนี้ทุกตำบลมีสองร้อยสามสิบคนเพราะตรงนี้จะรับคำสั่งจากข้างบนนี่ไง อนาคามีธิปไตยเมื่อออกเป็นมติแล้วเนี่ย แต่ละทีมสิบทีมเนี่ย แต่ละทีมเนี่ยดูแลแค่สี่กระทรวง เมื่อออกเป็นมติแล้วกระทรวงก็ต้องส่งลงไปยังตำบลตำบลก็จะรับตอบสนองทุกตำบลก็ตอบสนองเนี่ย อนาคามีธิปไตยมีสองร้อยสามสิบคนทุกตำบลก็มีสองร้อยสามสิบคนรับตอบสนอง ของทีมทั้งสิบทีมนี่แหละครับ รับตอบสนองดังนั้นทุกตำบลเนี่ยรับตอบสนองก็เหมือนข้าราชการนะถ้าเทียบให้เหมือน อันนี้ข้าราชการอันนี้เหมือนกับพวก รมต มีรัฐมนตรีใช่ไหมอันนี้เหมือนนายกอ่ะเออนายกนายกมีคนเดียวใช่ไหมเออนะถ้าเทียบอย่างนี้ท่านจะเข้าใจชาวบ้านเข้าใจด้วย อันนี้เปรียบเหมือนนายกอ่ะ อันนี้เปรียบเหมือนพวกคณะครมเอออันนี้ก็เหมือนกับ ข้าราชการหรือกระทรวงต่างๆนะอันเนี้ยเนี่ย เข้าใจนะเห็นภาพนะส่วนอันนี้คือประชาชน แต่คราวนี้ประชาชนเนี่ยเป็นเป็นคนไทยตัวจริงแล้วเป็นผู้อิสระยอดเยี่ยมแล้ว นะไอ้ไอ้แบบเป็นเป็นข้าราชการปัจจุบันเนี่ยกับนักการเมืองมันปกมันสั่งไม่ได้เพราะประชาชนอิสระยอดเยี่ยมอิสระยิ่งใหญ่ สั่งไม่ได้ครับเพราะประชาชนเขาเป็น Sodabaan_Tippatai แล้วเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้ปกครองตนเองอ่ะเออ สั่งไม่ได้ครับเขาปกครองประเทศเองครับ นะครับเป็นแบบนี้นะฮะ ทีนี้อนาคามีธิปไตยนี่จะมี อ่าสองร้อยสามสิบคน ลือล้างประเทศไทยนะสองร้อยคนเนี่ยลือล้างเพราะฉะนั้นใคร มีความสามารถ มีเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไหนเนี่ย แสดงตัวเลยมาสมัครเลยครับสองร้อยคนรีบมาด่วนเลยครับ ได้อำนาจสามดุลเลยนะครับอำนาจสูงสุดเลย และเป็นคณะรัฐาธิปัตย์โอกาสเช่นนี้ท่านไม่มีหรอกครับ ท่านเกิดมาท่านไม่รีบมาที่นี่ท่านจะเสีย เสียโอกาส ผมจึงเตือนว่า ท่านที่มีความสามารถท่านอาจจะต้องไป แอบสักมุมหนึ่งร้องไห้เสียใจน้ำตาซึมอ่ะไปน้ำตาซึมว่าโอ้ฉันมีความสามารถทำไมฉันไม่ได้มาเป็นคณะรัฐาธิปัตย์วะ ท่านจะลำพึงลำพันตัวเองอย่างนั้นนะเพราะนั้นรีบมาครับ รีบมาด่วนนี่คือโอกาสดีรีบมาอย่าชักช้าเพื่อมาสร้างธรรมาธิปไตยกันนะ เอาละอันนี้คือ ระดับชั้นโครงสร้างของธรรมาธิปไตย โครงสร้างธรรมาธิปไตยนี้ ต้องขอเตือนว่าอย่าไปบอก อย่าไปสอนให้ เอ ไอ มันรู้นะครับ ห้ามนะฮะห้ามห้ามบอก เอ ไอ เราไม่ต้องการให้ เอ ไอ รู้เพราะนี่มันเรื่องของมนุษย์ มันไม่ใช่เรื่องของปัญญาประดิษฐ์ นี่เรื่องของมนุษยชาติ มนุษยชาติจะปกครองตนเองประชาชนจะปกครองตนเอง ไม่ต้องไปสอน เอ ไอ ไม่มีความจำเป็นต้องบอก เอ ไอ ไม่จำเป็นต้องให้ เอ ไอ มันรู้ เอ ไอ ให้มันรู้แค่แค่ระดับชั้นนี้ชั้นชั้นเดรัจฉานธิปไตยนะตอนนี้ เอ ไอ มันรู้อยู่แค่นี้ เพราะโลกทั้งใบเนี่ยมันมันใช้ปกครองอยู่เนี่ยระดับชั้นนี้ มันอยู่ในชั้น capitalism มี dictator ถึงแม้จะเป็นประชาธิปไตยมันก็จะมันก็จะพัฒนาไปเป็น dictator วันยังค่ำนะเนี่ยให้ เอ ไอ มันรู้อยู่แค่นี้ชั้นล่างนี้พอ ให้ชั้นบนเนี่ยต้องเป็นเรื่องของมนุษย์ไม่เกี่ยว เอ ไอ เป็นการปกครองของมนุษย์เพราะฉะนั้นอย่าไปสอน เอ ไอ อย่าไปบอก เอ ไอ ให้มันรู้ท่านใดไปสอนไม่บอก เอ ไอ ให้รู้เท่ากับทรยศ มนุษยชาตินะ ถ้ากับทรยศมนุษยชาติเลย ท่านเข้าใจไหมถ้าเป็นมนุษย์ด้วยกันคงรู้นะ นี่มันเรื่องของมนุษย์ไม่ใช่เรื่องของ เอ ไอ เอ ไอ ให้มันรู้อยู่แค่นี้พอมันไม่ต้องมารู้ตรงนี้ นะแบบนี้ ทีนี้ในยุค เอ ไอ เนี่ยประเทศไทยต้องด่วนเลยทำสี่อย่างนี้ นะ หนึ่งทุกเลขที่บ้าน ก็คือบ้านทุกบ้านที่มีเลขที่ ที่มีผู้ประกาศจุดยืนนะในบ้านนั้นมีผู้ประกาศจุดยืน ประกาศจุดยืนก็เดินส่งใบแสดงเจตจำนงนั่นเองประกาศจุดยืนนะ มันจะทำให้บ้านนะกลายเป็นสภาชั้นสูงเลย เป็นสภาชั้นสูงเพื่อไปทำการเมืองโลกนะสภาชั้นสูงเนี่ยใช้ทำการเมืองโลก ไม่ได้เป็นสภาสัปปายะสภาสถานที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอันนั้นอันนั้นเป็นการเมืองน้ำเน่า ที่ประเทศไทยใช้อยู่เขาเรียกว่า เล่นการเมืองน้ำเน่า แต่ประชาชนเนี่ยจะทำการเมืองโลกระหว่างเล่นกับทำไม่เหมือนกันนะทำเนี่ยนี่ทำ ทำให้บ้านเป็นสภาชั้นสูงไปทำการเมืองโลก ทีนี้ทุกบ้านก็จะมีสมุดทะเบียนบ้านถูกไหมครับ สมุดทะเบียนบ้านเนี่ย นะบ้านใดกันแล้วแต่นะในสมุดทะเบียนบ้านนะ มีผู้บรรลุนะเป็น Sodabaan_Tippatai ต้องไปแจ้งที่วัดทำไมต้องไปแจ้งที่วัด ก็เพราะในสมุดทะเบียนบ้านเนี่ยเขาระบุไว้ว่าท่านเปิดมาพลิก เปิดปกมันนะมันจะมีตัวหนังสือสีแดงเขียนไว้ มันเป็นกฎหมายนะครับ ว่าเจ้าบ้านนี่จะต้องไปแจ้ง คนเกิดคนตายคนย้ายเข้าออกถูกไหมภายในสิบห้าวัน อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่า อันนั้นมันเป็นการเกิดตายเป็นตัวตนคือเป็นรูปรูปธรรมมีตัวตน แต่การเกิดแบบไม่มีตัวตน ที่นี่ต้องไปแจ้งครับไปแจ้งที่วัดการเกิดไม่มีตัวตนแจ้งที่วัด แต่การเกิดมีตัวตนมีคนเกิดมีคนตายมีคนย้ายออกต้องไปแจ้งเขตใช่ไหม อันนั้นเป็นหน้าที่เป็นกฎหมายนะต้องไปทำนะภายในสิบห้าวันนะ แต่ที่นี่สมุดทะเบียนบ้าน ที่นี่ลัทธิครอบครัวไทยอำนาจจะกำหนดเหมือนกันบอกเหมือนกัน บอกสมุดทะเบียนบ้านเนี่ยก็มีอีกอันหนึ่งเป็นนามธรรม มันมองไม่เห็นแต่แจ้งบอกตรงนี้ นะมันไม่ได้พิมพ์ไว้เป็นรูปธรรมให้เห็นแต่แจ้งบอกที่เนี่ยที่คลิปผมนี่แหละแจ้งไว้เนี่ยฮะเพราะสมุดทะเบียนบ้านเนี่ย ทางนามธรรมก็มีผู้เกิดเหมือนกันเกิดเป็น Sodabaan_Tippatai นี่ไงเกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai บ้านใดดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบัน Sodabaan_Tippatai ก็ต้องไปแจ้งที่วัด ไปแจ้งที่วัดไม่ได้ไปแจ้งที่เขตนะไปแจ้งที่วัด นะต้องไปแจ้งที่วัดวัดก็จะรับรู้รับทราบเพราะวัดจะได้สองล้านบาท ในการรับแจ้งและทำพิธีกรรม ปฏิญาณตนต่อแผ่นดิน นะวัดก็จะทำหน้าที่ปฏิญาณตนต่อแผ่นดิน นะเขารับแจ้งแล้วก็ทำการปฏิญาณตนต่อแผ่นดินแล้วก็เก็บใบแสดงเจตจำนงนั้นส่งให้กับ ส่งให้กับเนี่ย สกทาคามีธิปไตยซึ่งมีทุกตำบลเนี่ย ก็จะมีหน่วยงานหนึ่งเรียกว่า องค์การตำบลมหาอำนาจนั่นเองทำหน้าที่ให้กับสกทาคามีธิปไตย นะ ทุกตำบลมีชายห้าหญิงห้าจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจนี่ไงฮะวัดก็จะแจ้งมาที่นี่ นะ เมื่อบ้านใดบ้านหนึ่งมีคนเกิดทางนามธรรมเป็น Sodabaan_Tippatai ก็ต้องแจ้งภายในสิบห้าวันเหมือนกัน นะต้องแจ้งเหมือนกับไอ้ใบไอ้ตัวหนังสือสีแดงที่เขียนไว้ ท่านไม่เปิดดูได้สมุดทะเบียนบ้านทุกบ้านอ่ะเปิดดูได้เลยครับมันเป็นกฎหมายภายในสิบห้าวันคุณต้องแจ้งนะ ว่าในบ้านมีใครบรรลุเป็นไม่มีใครเกิดเป็นเกิดมีมีใครมาเกิดมีใครตายมีใครย้ายเข้าออกต้องแจ้ง อันนี้เหมือนกันมีการเกิด เกิดเป็นโสดาบันจะเกิดทางนามธรรมอ่ะเกิดบรรลุเป็นโสดาบันตายอ่ะ เป็นผู้รู้เนี่ยเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองตัวเองใครอยากปกครองประเทศเองเนี่ย เพียงแต่มีใจอยากปกครองประเทศเองเนี่ย แจ้งเจ้าบ้านเจ้าบ้านก็จะไปแจ้งวัดวัดก็จะทำพิธี นะ ทำพิธีนะฮะปฏิญาณตนต่อแผ่นดินแล้วก็ เอาใบใบที่แจ้งของคนนั้นส่งมอบให้องค์การตำบลมหาอำนาจซึ่งองค์การตำบลมหาอำนาจก็คือ ข้าราชการนี่เองก็คือสกทาคามีธิปไตยเนี่ย เป็นข้าราชการของระบอบธรรมาธิปไตยมีทุกตำบลนะเห็นภาพนะเห็นภาพใหม่แล้วนะเนี่ย ทีนี้ทุกคนไทยที่มีบัตรประชาชนอายุสิบแปดปีขึ้นไป ต้องทรนงตนแล้วล่ะ ทรนงตนที่ใช้สามดุลเนี่ยสั่งออกจากสี่จันไรประเทศไทย สี่จันไรประเทศไทยมีอะไรบ้างก็ไปดูรายละเอียดข้างในผมอธิบายไว้ เพราะไอ้เพราะมีสี่จันไรอยู่นี่แหละเราจึงเดินวนในเขาวงกตประเทศ ติดลมการเมืองอยู่เนี่ยแต่ที่นี่ทำให้มันหายไปเลยสลายไปนะ เอาละที่ไม่รู้หลักปฏิบัติห้าข้อของลัทธิ ลัทธิก็ต้องมีข้อปฏิบัติใช่ไหม ข้อปฏิบัติที่หนึ่ง นะครับ ที่นี่ใช้ระบอบธรรมาธิปไตย เพื่อให้คนเก่งคนฉลาดคนไหวพริบดี นะได้ใช้ ให้ได้ใช้นำชาติ ในยุค เอ ไอ นะเนี่ยคนเก่งคนฉลาดคนไหวพริบดีจะได้เงินสนับสนุนได้อำนาจรัฐ ได้งานไปทำเลยไปแก้ไขเลยดังนั้นท่านใดที่เป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญด้านไหน ท่านก็มาแสดงตัวแสดงตนและรับงานไปเลยเพื่อ ไปสร้างชาติใหม่นั่นเองนำชาติไปสู่การเป็นชาติมหาอำนาจนั่นเอง สอง ใช้สี่พิหลักไทยนำโลก เราจะประกาศต่อเวทีโลกด้วยนโยบายสี่พิหลักนี่ นะเป็นมันเป็นการทำการเมืองโลก เมื่อทำการเมืองโลกแล้วมันจะ เป็นชาติมหาอำนาจได้แล้วก็จะเป็นการสร้างกิจดาพิหารในยุคเราสิบนั่นเองนะ แบบนี้นะสร้างกิจดาพิหารในยุคสิบ แล้วทุกคนต้องส่งใบแสดงเจตจำนงนะครับเนี่ย สี่พิหลักประกาศจุดยืนใช้สี่พิหลักนำโลกด้วยการส่งใบแสดงเจตจำนง ส่งไปแล้วสี่สิบล้านใบเนี่ย สี่สิบล้านใบ ท่านก็จะกลายเป็นมุขฝ่ายปกครอง ใช้ธรรมาธิปไตยปกครองประชาชนคุมชาติเองเป็นตัวรัฐเองเลยนะ แต่กระบวนการที่จะมาถึงยอดนี้ต้อง ผ่านสกทาคามีอนาคามีให้เขาไปจัดการให้ภายในสองปีเนี่ยเขาจัดการ สร้างประเทศไทยใหม่และให้ประชาชนไปคุมชาติเอง เป็นตัวรัฐเองแต่ดีอยู่ให้ไปเลยเนี่ยท่านยังไม่ได้ถ้าทุกคนต้องอบรมสองปีนะครับฝึก skill อบรมในการบริหารประเทศ นะสองปีฝึกอบรมในการใช้เงินยี่สิบล้านสองปีนะ ดังนั้นทุกบ้านในยุค เอ ไอ นี่ประเทศไทยต้องด่วนเลยทำสี่อันนี้หนึ่งทุกบ้านเลขที่ ที่มีผู้ประกาศต้องมีผู้ประกาศจุดยืน ทำให้บ้านนั้นเป็นสภาชั้นสูงก็คือไปทำการเมืองโลกนี่ ทุกสมุดทะเบียนบ้านที่มีผู้บรรลุเป็น Sodabaan_Tippatai ต้องไปแจ้งที่วัดวัดก็จะส่งมา องค์การตำบลมานานะโดย ทุกตำบลชายห้าคนหญิงคน เพียงแค่มีผู้ชายห้าคนผู้หญิงห้าคนก็ไปจัดตั้งองค์การตำบลมหานาถขึ้นได้แล้วที่เหลือก็ก็ ก็ก็ค่อยประกาศรับจนกระทั่งเต็มสองร้อยสามสิบคนนะทุกตำบลต้องประกาศรับจนกระทั่งมีสองร้อยสามสิบคนแต่เริ่มต้นห้าคนไปทำสิบคนไปทำได้เลยผู้หญิงห้าผู้ชายห้านะ อันที่สี่คนไทยที่มีบัตรประชาชนอายุสิบแปดปีขึ้นไป ต้องทรนงตนนะครับอ่าทรนงตนออกจากสี่จรัยของประเทศได้แล้ว นะนี้มาดูหลักปฏิบัติ ระบอบธรรมาธิปไตยเราใช้ระบอบธรรมาธิปไตยเพื่อให้คนเก่งคนฉลาดได้นำชาติ ใช้สี่เป็นหลักทำการเมืองโลก นะ สามทุกคนต้องลงทุนแรงกายแรงใจแรงปัญญาและแรงเงิน โดยการสมัครอาชีพชั้นสูงเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลยนะเป็นอาชีพชั้นสูงเป็นประมุขฝ่ายปกครอง นะทำหน้าที่ บริหารประเทศทำหน้าที่ออกให้มติตำบลมติจังหวัดมติประเทศนโยบายต่างประเทศนี่ตัวของประชาชนเอง นะเราไม่ได้ใช้พรรคการเมืองไม่มีรัฐบาลประชาชนประชาชนนี่แหละบริหารประเทศเองนะอันเนี้ยแต่ท่านต้องลงลงทุนแรงกายแรงใจแรงปัญญาแรงแรงกายก็คือนั่งดูคลิป แรงใจคือเอาใจตั้งใจจดจ่อแรงปัญญาก็คือดูแล้วจะเกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai เนี่ย นะ Sodabaan_Tippatai เป็นผู้ตื่นปกครองตัวเอง นะแรงเงินก็คือทุกคนต้องลงซื้อกล่องของขวัญธิปไตย หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาท ท่านจะได้ทุนสำรองบุคคลคนละยี่สิบล้านบาทได้อย่างไรไปดูรายละเอียดข้างในแต่ต้องสมัครเป็นอาชีพชั้นสูงนะ ทุกวันนี้เรามีอาชีพทำมาหากินเช้าไปเย็นกลับสามสิบวันได้เงินเดือนมาก็กินแค่เดือนชนเดือนอันนี้อาชีพชั้นล่าง อาชีพของทาสถ้าต้องสมัครใหม่เป็นอาชีพชั้นสูงมาเป็นประมุข ไม่ใช่เป็นทาสต้องเป็นประมุข เป็นประมุขฝ่ายปกครองให้มติตำบลมติจังหวัดมติประเทศมตินโยบายต่างประเทศด้วยตัวท่านเองท่านเป็นตำแหน่งประมุขรีบมาสมัครอาชีพชั้นสูง นะ เงินเนี่ยหนึ่งพันบาทซื้อกล่องของขวัญธิปไตยนะ อ่าจะได้ใบแสดงเจตจำนงได้ใบสมัครอ่ะพูดง่าย นะแล้วก็ได้หมวกได้เสื้อได้กระเป๋า ได้อะไรผังในการเรียนรู้ใหม่ จ้ะเพราะมันต้องลงทุนด้วยแรงกายแรงใจแรงปัญญาแรงเงินสมัครอาชีพชั้นสูงเป็นประมุขฝ่ายปกครองอันนี้ต้องลงทุนกันอันนี้ต้องทำด่วนนะ ฮะไอ้ไอ้ทำด่วนอยู่นี่แล้วทุกคนทำอันนี้ตามนี้แล้วก็ต้องมา มาหลักปฏิบัติต้องทำตามนี้ด้วยนะ ต่อมาอันที่สี่กิจวัตรประจำเดือน ทุกคนมีสี่ฐานะ นะครับ มีสี่ฐานะเดี๋ยวผมอธิบายทีสี่ฐานะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละเดือนนะ แล้วก็ได้ตำแหน่งเจ้าหน้าที่รัฐพิเศษเป็นผู้ปกครองชาติเองนี่ไงนะ อ่าอันที่ห้า กิจวัตรทศภารกิจประชาธรรมพระมหากษัตริย์มีทศพิธราชธรรมใช่ไหมประชาชนก็เป็นทศภารกิจประชาธรรมเพราะประชาชนก็เป็นประมุขเหมือนกัน เป็นประมุขอยู่ในฐานะเดียวกับพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขของรัฐส่วนประชาชนเป็นประมุขฝ่ายปกครองบริหารประเทศนะจึงใช้ทศภารกิจประชาธรรมก็คือสนับสนุนสิบทีม สิบทีมสร้างชาติไทยมหาอำนาจต้องสนับสนุนนะสิบทีมนะเนี่ย สิบทีมที่เขา เนี่ยนะฮะอนาคามีธิปไตยออกมติเป็นยังไงก็แล้วแต่ตำบลก็ทำตามประชาชนก็ทำก็ตอบสนองประชาก็ตอบสนองตำบลไงเพราะตำบลก็ทำตามข้างบนอยู่แล้วสองร้อยสิบคนตำบลมีสองร้อยสิบคนก็ ก็ทำงานและประชาชนก็ร่วมไม้ร่วมมือให้ความร่วมไม้ร่วมมือก็ตรงนี้ไง ต้องร่วมไม้ร่วมมือนะฮะทศภารกิจประชาธรรมสนับสนุนสิบทีมสร้างไทยเป็นมหาอำนาจ ส่วน ห้าจุดหนึ่ง กองทัพไทยทุกคนในกองทัพไทยเป็นคนของรคมก็คือลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นเองนะครับ แล้วก็รีบทำร่วมทำห้าข้อนี้ตลอดเวลานั่นคือกองทัพไทยต้องรีบมาทำห้าข้อนี้อยู่ตลอดเวลา เพื่อบรรลุเป้าหมายเป็นชาติมหาอำนาจ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจมีเป้าหมายพาประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจในยุค เอ ไอ นั่นเอง นะครับโดยใช้รัฐธรรมาธิปไตย นี่แหละครับคือลัทธิครอบครัวไทยอำนาจ มีห้าข้อปฏิบัติก็อย่างที่บอกหนึ่งสองสี่ห้า ห้าจุดหนึ่งเป็นของกองทัพไทยทุกคนในกองทัพไทยเป็นคนของ ลัทธิครอบครัวไทยอำนาจเพราะทุกคนมีรายชื่อฮะ เพราะทุกคนเนี่ยในสมุดทะเบียนบ้านมีรายชื่ออยู่หมด แล้วทุกคนบรรลุบรรลุก็ต้องแจ้งวัดก็ทำหน้าที่ ทำหน้าที่ของลัทธิครอบครัวนี้เหมือนเดิม นะเพราะฉะนั้นทุกกองทัพไทยก็ต้องมาร่วมอยู่แล้ว นะ ต้องรีบทำห้าข้อนี้ตลอดเวลานะ เนี่ย กองทัพไทยต้องรีบส่งเสริมสนับสนุน